สวัสดีค่ะกะ
ก็บ่มีว่ะ
เข้ามาต่างถิ่นค่ะมื้อนี้ <laughs> มาไกล
เอ้างานเขาครับ
งานเขาค่ะ มาไกลมาก
ที่ไหนใส่นี่ กลับบ้านแล้วบ่
มาเอาคนขับรถอีกแล้ว
ได้ยินบ่ โอ้ยไผบ่มีคืนเนาะ
มากับเพื่อนสาวนะคะ
มาบ้านบ่มีคืนต้องคลิปกับบ่ได้พี่น้องเลย
แมนสัญญาณบ่มี
กำลังเชื่อมต่อ
แมว
เบอร์โทรมันมีตัว
แมวแมว
มา มาไกลมาขอนแก่นค่ะวันนี้มากอำเภออหย่างเกาะบ้านไผ่
บ้านบ้านไผบ้านมั่น
อ๋อเธอเธอ อันตะดมละวานสิพาเฮาไปเมืองพล
ไปยัง
ไปเคาะประตูรถอันพ่วงไหม
สองร้อยค่ะอายสองร้อย
อ๋ออันอันนั้นน่ะนะ
สองร้อยค่ะอ้ายค่าห้องน้องออกเองนะ
อ่า
<laughs> แม่นอีหลีบ่มอจักก็อยากฮู้เด้มันมีอีหลีบ่จะคือจะบ่เคยเห็นเคยเห็นแต่เขาถ่ายคลิปเนาะ
แน่ก็ยังมาถามเนาะเออ นั่น
กระบาลพ่นนี่มันบ่เมืองพ่นนี่มัน
ฮัลโหล
ถ้าเขาเอาจากไปอีหลีเด้เอา
ถ้ามันไม่ขึ้น
มันก็ ก็ไปก็ไปว่ะ
ออกไปจากนี้ก่อนก็ได้
มันมีแห้งเนาะ
กับมวนๆเลย
มันมีแห้งเนาะ
นี่
โอ้ สองร้อย
มันละเลียวเฮ็ดจะได้เนาะ
สองร้อยให้แล้วเด้ออายเด้อ
แต่นุ่งหิวเนาะเฮ็ดจะได้จังซั่น
เออนะ นี่กับเปล่ากราฟเด้อค่ะ สิคำเหร
ยางปียางหัว
ยางหัวมาหอดกับยางหัว
อุบิเหตุยางหัวต้องรีบออก
สิได้ มา
ไม่ใช่ยังเดี๋ยวร้านปิดไง
มาถ่ายคลิปดิคุ้มค่าค่าปลายางวันนี้
นี่ไปยังใหม่เจะของกระเป๋าอีก
ถ่ายคลิปก็ซ้ำ
นั่นเหรอ
ซื้อเลขแล้วมาถ่ายคลิป
นั่น
รุ่น
จักสิได้คุ้มค่าน้ำมันบ่
มาลุ้น ว่าเป็นหยังค่าน้ำมันจะไม่ได้ออก <laughs> จะออกค่าปลายางนี่ที่จะสวายเปลี่ยนยางใหม่เด้อ
เออจ้า
ได้ย่างกลับบ้านเนี่ยนี่ฮะ
เอาสิเป็นหยังเฮา เฮาเป็นเมียสร้างอย่างเลยหยุดว่าซั่น
หนูทำเองค่ะพี่บอก
อืม
อืม
โอ
อืม
อืม้
ยสาวเลี้ยงหมาคืองามแท้
รุ่นแต่ว่าอุ้ย คืนบ่มี
สัญญาณบ่มีบาน
บ่มีเบอร์บ่
มีท่านผู้
อ่า
วันนี้เราก็มาสามคนนะคะ แม่ห่างใหญ่บ่ได้มานำมื้อนี้ มาแต่แม่ห่างหน่อย แม่ห่างใหญ่กะค่ายากค่ะยากหลายอย่าง
อยากลง อยากรู้
ยากลูกยากนั่นล่ะ
แต่ว่า
อันนี้อหย่างนี้ร้านซ่อมบ่หยัง
ต้องไปปั๊มบ่วะคือจังได
จักอยู่ทางไหนละเด้อปานนี้ร้านซ่อมบ่ฮู้จัก
ไปนี่แหละมีแท้
ไปเรื่อยๆ
ล้างอัฐิ
หยุดวันนี้
ยางงัดยางเองแล้วเป็นหยังยิ่งยางเองเลยสู้ได้อีกคลิปนึงเอา มาเหนือเลย
โอ้โห สร้างแล้วสิว่ากูคือขั้นเขียวดิอีนี่เฮ็ดเป็นบ่นี่
สร้างกันซะ โอ้ยอยู่นี่เลยเด้อว่าซั่น
แม่นมัน
จะว่าสิ สิเช็คลมเองอยู่เด้อยู่บ้านแนวเช็คลมปั๊มลมอีหยังก็มีเนาะ สายลมสายหยังก็มี
เขามาเปิดร้านยาง
แม่ถามอยู่ว่าอั่นสิเปิดบ่ร้านยางเพิ่นว่าไผสิมางัดซอยเอาเจ้าของผัวก็บ่มี
บ่บ่มีสร้างเลยบ่
บ่มี
มื้อนั้นถาม
จักสิจ้างเขาแนวใดให้มันคุ้มเนาะ
ถามสร้างสร้างตะทีบไหมเราบอกว่าคนคนละครึ่งมันก็ยังคุ้มเราว่า
แม่นบ่
แบ่งครึ่งไปเลยแกว่า
อีหลีร้านร้านที่จ้าเปิดนั่นมันนั่น
ดีกว่าเจ้าของเอาถิ่มไว้ซื่อๆนั่นแหละ
ทำเลมันดีเด้ แถวนั้นบ่มีร้านปะยาง
บางทีมันมันสามร้อยมันบ่คุ้มเฮาคุ้มเขาไหมสมมุติว่าแบ่งครึ่งเขาเฮ็ดหลายเขาได้หลายจังซี่น่ะ
แม่น ใช่
แล้วเฮาบ่ได้ลงทุนหยังมากมายแม่นบ่
เอาแบบใจสื่อใจบ่ต้องมานั่งเฝ้านั่งเถียงบัญชีกันน่ะนะ
อืมเฮาก็เฮ็ดกล้องวงจรปิดไว้หน้าร้านนะก็เบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่อะไรตัวใดขาดเฮาก็ไปสต็อกไว้ให้เขาจังซี่นะ
นั่นแหละ แต่ถ้าว่า
มีบ่
มีบ่ร้านยางน้ำปั๊ม
บ่เป็นตามีดอกบ่
บ่มีดอก
ไม่มี
ไปข้างหน้ามีแท้
เราต้องรีบไปนะคะเดี๋ยวมันสิหัวแห้ง <laughs> มันสิได้
เราว่าอิหยังวะขนาดเราเอายางมาห้าร้อยแม่นบ่ยางในจังซี่เฮาเอาแค่ห้าร้อยให้ลูกน้องมันขายเจ็ดแปดร้อยเรื่องของมันแต่ว่าปล่อยมันก็คือกำไรของมันแต่แต่มันแต่ว่าอย่าเอาหน้าเกลียด
แมน โอ้
เขาพอใจเอาสำนี
จังซี่นะ
กำไรดีอยู่เด้ร้านปลายางนั่นเฮา
แค่นั้นแหละ เฮาก็ได้ค่าแรงค่าหยัง
บ่ค่อยได้ลงทุนละหยังหลายเนาะแค่อั่นลงแรง
อืม เราว่า เฮ็ดให้มันอยู่ได้เฮาก็ได้คือกันเราว่า
ใช่
อย่าลืมว่าปลายยางมันเมื่อยเด้อยิ่งยางงัดยางมันเมื่อย
แม่บอกว่าให้กลับไปอยู่บ้านเคลียร์บ้านหลังนี้ไว้ให้หาสร้างมาอยู่หรือว่าเจ้าของสิเฮ็ดอิหยังต่อไปนั่นล่ะ
เปิดให้มันเป็นกิจจลักษณะไปเลยนะ
เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวแล้ว
เฮาก็ดูแลเองเลยโอเคเออยางในขาดบ่ก็ซื้อมาไว้เตรียมมาไว้
มีไผ มีไผอยากเป็นลูกน้องบ่เจรันยางตาฮักเด้ใจดีพร้อมพู้นนะ
อืม
<laughs> โฆษณาเจ้าของ <laughs> บ่ด่าดอกบ่ด่าคือเหี่ยวแท้แน่นอนแต่ก่อน
อืม ว่าบ่เป็นว่าแต่อย่ามาด่าเฒ่าแก่พ่อ
ว่าแต่จะมาด่า
เฒ่าแก่ตกใจไว้คือหยังเด้อ
ตกใจแห้งเด้
เข้ากลับทางนั้นบ่
มันสิไปตรงวะจะมีบ่ร้านยาง
ไปทางไหน
ร้านยางต้องอยู่นอกเมืองนะ
บ่ ว่าตรงมาบ่รึเลี้ยวขวา
ตอนนี้เราก็อยู่อำเภอบ้านไผ่
สิตรงไปปะ
โอ้เด้อนอนหลับ
เด้อ
มาทางนี้จำได้อยู่แต่ว่าสิหาร้านยาง
ออกไปนี่นี่แหละออกไปนี่แหละ
บ่มันเป็นตาเปลี่ยวเว้ย
แม่นไปทางไหนก็บ่เปรี้ยวไปทางนั้นล่ะเพราะว่ามันค่ำเหรอ
นี่เอานี่ก็ทางใหญ่ตัวนี้เออบ้านไผ่
อำเภอบ้านไผ่
แต่ตรงข้างหน้าก็เป็นตามีตัวเดียวหม้องนี้บ่เป็นตามีแหมบ่ผ่านตาเขาหน่อย
อันสี่ประตูนี้เราก็เก็บไว้ไปถ่ายคลิปรถตู้เราเอาไว้ไปเที่ยวเนาะ
อืมมื้อใดเรารวยเราจะขี่รถตู้มื้อนี้เราทุกข์เรายาก
อืม บัดหลัง อันพาไปเที่ยวในเด้อ
เราขี่รถเก๋งมา
<laughs> พาขี่รถเก๋ง
เดี๋ยวเราขี่รถแก๊สมาพอได้ยู่ช่วยกัน
โอ้สิได้อยู่อยู่บ่เฮ็ดมันหลายบาทเหรอ
โอ้หมดไปเท่าใดวะหมดไปแปดร้อยเด้อสองมื้อน่ะ
อันนี้ต้องรีบไปหาร้านยางรถยางรั่ว
โอ้ รถยางรั่ว
นี่บอดีไปถอยตำตดอยู่ข้าปึกค่ะ
อ๋อมื้อนี้
เนี่ย
ขี่รถตำต้นยูคาเนาะ
จ้ามทุกอย่างกวงไหมไปถอยไป
รถก็พาละ
ถอยเก็บไปถอยตำตดอยู่ข้านี่รถก็เป็นอย่างนั้นนี่คือกัน
ดีแต่รถบ่บุบเนาะ
อืม
ตำต้นยูคาจนน้ำแตก
ฮัลโหล
<laughs> น้ำยูคาแตกอะนะ
ได้ยินบ่
มีกล่องหลังรถยางคือ
มีสัญญาณบ่ อีหลากลับบ้านแล้วบ่ กลับบ้านยัง
ไอ้มาปะยาง
โอ้
อืมไอ้กลับบ้านแล้วเด้อ
ไอ้มาปะยางยางไอ้หัว
น้องลา
อืม รถยางหัวไอ้เฝ้าออกมาปะยางนี่ปีเต็มเรียบเลยนี่
<laughs>
อ๋อบ้านอยู่ทางไหนนี่ มามาเขาบ้านไผ่บ่บ้านน่ะ เขาในอำเภอบ่
เอาคือบ่มีปืนขนาดเป็นน้ำเงิน
โอ
เดียว้ไหมจ๋า
ย เธอใช้อะไร รถก็ไม่ได้ล้างอ่ะ ช่วงนี้ฝนตก หาร้านปะยางก็บ่มี คงต้องเติมอยู่ปั๊มแล้วแหละ อู้ แบนอย่างแรงเลย โอ้โห ไปเหยียบนี่อย่างมานี่ มีตะปูไหม รถก็ไม่ได้ล้าง แบนเลย เขากำลังเติมอยู่ ไปเหยียบอะไรมาหรือเปล่า ถ้ามัวแต่ขับหาร้านยางนี่คงไม่ไหว นี่แหละเป็นผู้หญิงขับรถค่ะ ไม่รู้จักดูแลรักษารถ เมื่อกี้ก็ไปชนต้นยูคามา ดีแต่ไม่บุบ
คือเอาเท่าไหร่
ต้องกดก่อนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวสี่สิบเจ็ดนี่มันจะได้ ไหม
ฮะ ปืด เอาแต่พอขี่กลับบ้านก่อน
กลับไปบ้านก็ไปเฮ็ดคลิปปลาเองเลยเนี่ย
ถ้าแบบเสียบอาจจะเฮ็ดได้อยู่
ยิ่ง ยิ่งตัวนอนเป็นบ่ล่ะ
แต่ว่า อันนั้นน่ะ อยู่บ้านมันจับขอบอันนี้บ่ได้ไหม
เป็นไง
ไอตัวไอ แนวถอดยางอะ แต่ถ้าว่าแบบเสียบแบบอะไรทำได้อยู่ เสียบไหม
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า มันสิแข็งไปบ่
บ่สี่สิบห้าก็แข็ง
เผื่อมันซึมเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อย
มันตั้งอ่อนบ่
อันนี้เลยล้อนี่ก็อ่อนเด้ว่าสิเช็คมือใดกับลืม
แต่มันก็นิ่มอยู่เลย มันเป็นไง
เพราะว่าปกติเอารถเข้าศูนย์เขาสิเช็คให้นะ
อืม
ตั้งแต่จักเดือนที่แล้วสองเดือนสามเดือนที่แล้ว
ตอนนี้ศูนย์มาออกแล้ว
นี่ศูนย์บอกแล้วไปกลับบ้านเฮาบัดนี้ ค่ำแล้ว
แต่มันจะเป็นเหรียญบาทนี่